สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่เกาะขามนะคะ แล้วใครยังไม่ได้ดู อี พี หนึ่งไปดูกันได้นะอันนี้คือ อี พี สองของเรา นี่แล้วแม่เรานั่งอยู่ตรงนู้นเราจะมาดำน้ำโชว์ท่านผู้ชมหนึ่งสอง เห็นปลาหลายตัวเลย
จริงเหรอ
ใช่
น้ำใสขนาดนั้นเลยเหรอลูก
ใช่น้ำใส
เหรอ มีปลาอะไรบ้าง
มีปลาปลาที่มันเหมือนปลา ปลาอะไรนะ ปลานิโม่อะ
จริงเหรอ
แต่แต่ตรงแต่มันจะสลับกับสีส้มเป็นสีเหลืองและสีเทาแทน
เหรอ
ใช่
โอ้โห
มานี่นะคะนี่นะคะเราจะให้ดูคนถ่ายของเรานะคะ นี่นะคะเราจะให้ดูคนถ่ายของเรานะคะ
อ่า
นี่คือป๊าป๊าเราเองนะคะ
นี่ครับ ไปจะดำน้ำโชว์นะป๊าป๊า เห็นปะ
โอเค
ไปตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงตรงตรงนู้นน่ะ
โอเค โอเค
หนึ่ง action หนึ่งสองสาม action วู้ วู้ เราไม่ค่อยผ่านกล้องนะ วู้ วู้ ก็ขึ้นมันซัดอ่ะ แต่แต่เครื่องไม่ดับนะเครื่องไม่ดับนะ
A few moments later.
น้ำเป็นไง
น้ำแบบลึกมากเลยค่ะตอนนี้
น้ำกำลังขึ้นเลย
ที่จริงเราเล่นไปแล้วนะคะตอนนั้นน้ำมันลงไงและตอนนี้น้ำขึ้นแล้ว
ไหนขอดูหน้าคนพูดหน่อย
เรียกค่ะกลัวจมนะ
ลอยน้ำโชว์ <laughs>
กลัวกลัวจมนะคะก็ป๊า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 ก็ไม่ให้ขึ้นนะคะ
เอาดำน้ำโชว์ โชว์อันนี้หน่อยเร็ว คนดูหน่อยเร็ว เอาดำมาหาบ้าข้างหน้า โอ้โห ไม่ดีค่ะ
ไปตรงนู้นได้ดีกว่า ไปตรงนู้นดีกว่าค่ะทุกคนเพราะตรงนั้นมันไม่ลึกมันตื้น
อ๋อ นี่เราคือเราลงเรือมาแล้วเราเดินมาทางซ้ายมือนะครับ ตรงฝั่งนี้นะครับ มันจะมีถ้ำให้หลบแดดอยู่นะ ตรงนี้นะ แล้วก็พาน้องๆมาเล่นได้นะ ตรงเนี้ย น้ำใสมากดู ทรายขาวมาก
แต่อย่าลืมแต่อย่าลืมเอาเสื้อซูชิมาแล้วค่ะ
ใช่ แล้วก็ แว่นด้วยปะ
ใช่ค่ะ
ถอยไปหน่อยดิ
แล้วก็
ไม่เห็นเลย กล้องไม่เห็นเลย เอาตีขาเข้าฝั่งเลย ตีขาเข้าฝั่งโชว์เลย
นี่แต่ดำน้ำให้ดูนะ
โอ้โห มันใกล้เกิน สวยสวยสวย
ใกล้ถึงแล้วนะคะทุกคน นี่
นำเลย
ตีขาตรง เออไป เอาไหม
เอาไหม เออมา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 จะถึงแล้วจะถึงแล้ว เอออีกนิดนึง เก่งมาก ไปดำไปหาป๊าป๊านู่น
โอ้โห
ใส่แว่นใส่แว่น
ไกลมากตรงนั้นอ่ะ
อ่าไปเลยมิลินทำได้
ขาตรงๆนะทำขาตรงๆแล้วตีมาแล้ว
ไป
เลย เออตีมา
ตีขาตีขา เออตีขาตีขา เก่งมาก <laughs> เอามาหาแม่อีกรอบไหวเปล่า
ไว้
มา
ขอพักแป๊บนึง
ได้ได้
เราจะไปด้วยนะ
ใครถึงก่อนชนะ
เออ
หนึ่ง
สอง
สองสาม เฮ้ยมิลินมิลินนำมิลินนำเฮ้ยมิลินนำ เฮ้ยมิลินนำมิลินนำ
ตีขาตีขา
ไปจับมือจับมือ เย้ มิลินชนะเลย
นี่ครับผู้ประสบภัย ยืนได้ยังลองดูดิ
ฮะ
โอ้โหน้ำใสมาก วันผ้าเปียกหมดแล้ว
จัง น้ำ น้ำมันขึ้นเหรอ
มาเข้าฝั่งกัน
นี่
ว่ายว่ายใส่แว่นดิ
อันนี้นะคะเราอยู่บนโขดหินใหญ่โขดหินใหญ่เลยเราจะลงไปสู่กันดูนะว่าลงยังไง อย่าลืมมากันนะเกาะขาม รอไม่นานเลย
เรามากันตั้งแต่กี่โมง
นะ เรากี่โมงเอาบ้านหนู
เรากำลังจะอะไร
เราจะกำลังจะรอเรือ
เรากำลังจะกลับกันแล้วนะ บ๊ายบาย
ใครยังไม่ได้ดู อี พี หนึ่งไปดูกันได้ที่ช่อง Millin Pawanphat นะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย ไปเจอกันตอนขึ้นเรือนะคะ ปิดกล้อง เร็วๆเอาอีกรูปเดียวพอละ ไปเจอกันตอน
วิดีโอยึกยักยึกยักนะ บ๊ายบาย
ไปเจอกันตอนขึ้นเรือ Let's go
บายเอามือปิดกล้อง
ปึ้ง
รอด้วย เอาพูดเร็ว มิบายบาย
เดี๋ยวเจอกันตอนถึงบ้านนะคะ
ยังไม่ปิดเลยถ่ายวิวให้เขาดูก่อนดี
นะคะ ป๊าป๊าตัดเมื่อกี้ออกให้ด้วยนะ
โอเค
ตัดเมื่อกี้
ไอเรากำลังรอคิว กลับกันแล้วใช่ไหม
เราอ้วนใช่ป้ามัน นี่นะคะเรือแล้วดูสิ
เรากำลังจะกลับกันแล้ว
ใช่ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าจะเมาหรือไม่เมา เราว่าน่าจะ ไม่เมา
อ๋อ
เรามาเมาไหม
ตอนมาไม่เมา
อ๋อ
ตอนตอนเคยมา อี พี หนึ่งก็ไม่เมา
อ๋อ
สนุกไหมคะ ดำน้ำเก่ง
ไม่อยากเลิกเลยไม่อยากเลิกเลย
เหรอ
ใช่
แต่จมูกแดงหมดเลย กันแดดช่วยอะไรไหมคะ
ไม่เลยค่ะผิวคนละสีเลยค่ะ
โอเคนะ
นี่นะคะเรากำลังกลับกันนะคะพอถึง พอถึงฝั่งแล้วนะคะเราอ่ะจะ ถ่ายคลิปให้ดู นั่นเอง อย่าลืมนะคะอย่าลืมดูนะคะอย่า
บาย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 เกาะขามอยู่นู่นเกาะขาม เออไปแล้วไม่เป็นอ่ะ
บ๊ายบายเกาะขามหน่อย บ๊ายบายเกาะขาม
จากเรือเป็นไง ลงจากเรือแล้ว
นี่นะคะวันนี้เราไม่เมาครับ อ้าว กะจะให้ดูปลาแต่ปลาไปนู่นแล้ว
นู่นไงมองเห็นอยู่นะเห็นแวบๆโอเค
อืม แล้วเราไปเจอกันที่ฝั่ง นี่นะคะคือราคาตั๋ว ที่เราจะข้ามไปเกาะขามนะคะ นี่เด็กอายุไม่เกินสิบแปดปีสองร้ ห้าสิบบาท
อ่าฮะ
ผู้ใหญ่สามร้อยบาท ชาวต่างชาติหก หกร้อยบาทเลย
อืมแล้วเนี่ยอันนี้ นี่คืออะไร
เที่ยวไป ท่าเรือเข้าหมาจอ
เขาขอเอาเขา
เขา หมา
หมาจอ
จอ
นี่คือตารางอะไร
ตารางเดินเรือ
โอเค เก้า
เก้า
เอ เอ็ม คือเก้าโมงเช้า
เก้าโมงเช้า
สิบโมงเช้า
สิบโมงเช้า
อ่านี่คือตารางเดินเรือนะครับ
ใช่ใช่
โอเคเที่ยวไปเที่ยวกลับโอเค
เพราะว่าเรา
เดี๋ยวเราจะไปเอารถแล้วนะ
ใช่เราจะไปเอารถแล้วและแล้วเราจะมารอ
ไปเจอกันทริปหน้าไหม
เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
เงินก็บ่มี มีแต่แต่เส้น ตกแรงมากินเหล้าแล้วก็เต้น เมาแล้วก็เต้น เมื่อยแล้วก็เต้น เต้นไปเต้นมาก็นึกว่าคนเสียเส้น เสียเส้นเส้นเสียให้คอยเส้นเสียคอยบ่อยากเสียเส้น เสียเส้นเส้นเสีย ให้คอยเส้นเสียเขาบ่อยากเสียเส้น เสียเส้นเส้นเสียให้คอยเส้นเสียคอยบ่อยากเสียเส้น เสียเส้นเส้นเสียให้คอยเส้นเสียคอยบ่อยากเสียเส้น